Hi guys สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง What's About P กับรายการทำกินกั๋น งั้นก็
Wow.
แล้ววันนี้ทีอยากกินอะไรอ่ะ
วันนี้อยากกิน เอาเป็นแบบเมนูเส้นได้ป่ะ แบบมาม่าอะไรเงี้ย
มาม่าเกาหลีเหรอ
อืม
คาโบนาร่าปะ
ใช่ ชอบกินมาก
อยากได้แบบของกินเคียงได้ไหม แบบไก่ย่างอะไรเงี้ย
ได้นะ แล้วก็ขอแบบไข่ต้มด้วยอะ
โอเค เดี๋ยวจัดให้ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ค่ะทุกคน เนื่องจากทีมันอยากกินมาม่าเกาหลี แต่ว่ามันเนี่ยกินเผ็ดไม่ได้ทุกคน เราก็เลยนี่เลือกเป็นบูดักคาโบนาร่านะทุกคน อันนี้มันยังมีความเผ็ดอยู่ แต่ว่าก็ทีก็กินได้นะคะ เพราะมันไม่เผ็ดมากนะทุกคน รสนี้เลย เดี๋ยวเราไปทำให้ทีกินกันค่ะ แบบนี้มาม่า ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปดูโนริสาหร่ายกัน เจอแล้ว เจอแล้วทุกคน นี่เราซื้อเป็นมาชิตะนะคะทุกคน สองแผ่น เอ้ย สองห่อ รสหนึ่งกับรสเผ็ดรสหนึ่งนะทุกคน นี่ อย่างนี้เลยสองห่อ อันนี้เป็นรสสาหร่ายทะเลกรอบสไตล์เกาหลีกับรสสาหร่ายทะเลกรอบสไตล์
ออริจินอล
มีรสเผ็ดกับรสออริจินอลสองรส เออ ก็ซองละ 20 บาทนะทุกคน สองซองก็ 40 ไม่เกินงบแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันเลยค่ะ ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ของครบแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนจ่ายเงิน แล้วก็กลับบ้านไปทำเมนูให้ทีทานกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ไฟก็จุดติดแล้วนะคะ เราใช้เป็นไม้ขีดนะคะ ในการจุดไฟแช็กไฟแช็กใช่ แล้วเราก็จับเวลา 10 นาทีเลยค่ะทุกคน นี่จับเวลาแล้วนะคะ 10 นาที เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนไข่ต้มเสร็จแล้วกัน ทุกคนตอนนี้เหลืออีกแค่นี้แล้ว ใกล้แล้วทุกคนใกล้จะได้เสร็จแล้ว 3 2 1
ว่าเราหยุดไหม
โอเคนะ <laughs> ทุกคนก็10 นาทีครบแล้ว โอเค เสร็จแล้วในการต้มไข่ของเรา ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มเส้นมาม่าบูดักกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต้มมาม่ากันก่อนเลย โอเค เปิดแก๊สแล้วก็ใส่มาม่าลงไปเลย เราล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สะอาดแน่นอน ใส่ลงไปเลย แล้วก็เขาบอกว่าอันนี้ต้มแค่ 5 นาทีนะคะทุกคน จะได้เส้นที่เหนียวนุ่มหนึบแน่นอน ทุกคนคะ เดี๋ยวเราว่าเราจะหมักไก่ไว้นิดนึงนะคะ กับซอสแม็กกี้ อันนี้เป็นสูตรลดโซเดียม 40% นะคะ เหยาะไปนิดเดียวเพื่อให้มันมีรสชาติ แล้วก็ดับกลิ่นคาวด้วยของไก่นะคะ ก็เหยาะลงไปประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไก่ไปจี่กับกระทะแบบย่างนี่แหละทุกคน ให้มันแบบมีความกรอบๆนิดนึง ก็ประมาณนี้ค่ะ แอดนิดนึง นี่ทุกคน น่ากินมาก เขาบอกว่าของบูดักมีเส้นแบบเหนียวหนึบที่สุดในโลกใบนี้แล้ว เยอะมาก เราซื้อซองใหญ่มาเลยเพราะว่าเราชอบกินอันนี้มาก ชอบกินบูดักคาโบนาร่ามากๆ โอเค ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลวกเห็ดกันต่อ แล้วก็ต่อไปก็นำไก่ไปจี่ในกระทะเลย นี่ทุกคนเผ็ดได้แล้วนะคะ เราตักมาพักไว้ในจานเลย แล้วก็เดี๋ยวโคเลทีเดียว แล้วเราจะให้ทีมาช่วยโคเลนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจี่ไก่ในกระทะผ้า เดี๋ยวมันจะนานไปกว่านี้นะคะ
จะใส่เป็นซอสบูลดักแบบผงก่อนนะ
ทุกคนเราหยิบกล้องอย่างนี้เลย ไม่มีเตรียมอะไรทั้งสิ้น
แล้ว
โรยเลย
โรยผงลงไปโลด
น่ากินมาก นี่ขนาดยังไม่ได้คลุกนะ จานดู ทุกคนดูค่ะ นี่น่ากินมาก เพราะมันไม่กินเผ็ดนะทุกคน นี่ โอ้โห หมดเลยเหรอ
ไม่รู้ว่ารสนี้แบบไม่เผ็ดแน่นอน มั้ง คือมันแห้งแล้วอะ
ได้ มันได้อยู่นะ อย่าล่นล่นล่น นี่ ตอนนี้ไก่เราก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราเอาไก่ขึ้นมาเลยแล้วกัน นี่ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะ กับมาม่าบูลดักนะคะรสคาโบนาร่าของเรานี่ น่ากินมากๆเลยนะทุกคน บอกเลยว่ามื้อนี้เนี่ยทีสารอาหารครบถ้วนแน่นอน เดี๋ยวเราไปให้ทีชิมกันเลยค่ะว่าจะอร่อยหรือเปล่า
<coughs> ขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ โอเค เราได้รับหน้าที่แบบว่าให้รีวิวอาหารแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ซึ่งอาหารที่พี่เขาทำให้ก็คือ เป็นมาม่ารสคาโบนาร่า แล้วก็มีไก่ แล้วก็มีไข่ต้ม แล้วก็มีผัก แล้วก็มีสาหร่ายด้วย แล้วก็มีนี่ เรามา ASMR กันดีกว่า ได้ยินไหมอะ ASMR จะเป็นยังไง บอกเลยว่าเราชอบกินรสนี้มาก สาหร่าย แล้วก็ใส่มาม่าลงไป <coughs> กินแบบคนเกาหลี 안녕하세요 ต้องบอกเลยว่า 맛있어요 맛있어요 ในภาษาเกาหลีก็คือแปลว่า อร่อยมาก 맛있어요 กินสาหร่ายแล้วก็มีไก่ ไก่ปิ้งไปเลย แล้วก็ใส่เป็นไข่ต้ม ปึ๊บ
อยากให้เธอมาเดินข้างฉัน จะได้ผูกพันรักกันสองคน เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหม พี่จะได้
อร่อย
โอเคค่ะทุกคน ก็เป็นไงบ้าง มาม่าวันนี้
ก็อร่อยมาก ก็มันเป็นรสที่ชอบด้วย แล้วก็แบบ มีเครื่องเคียงแบบว่าเยอะมาก แบบพวกไก่อะไรอย่างเงี้ย คืออร่อยมาก แล้วก็มีไข่ต้มด้วย แล้วก็มีสาหร่าย แล้วก็มีผัก ก็คือมันแบบจัดเต็ม ก็คือกินสามคำก็อิ่มแล้วนะทุกคน
แต่เส้นมันแห้งไปนิดนึงใช่ไหม เพราะว่าแบบเราต้มไว้นานมากนะคะ เส้นทุกคน มันก็เลยแบบแห้งนิดนึง แต่ว่ามันก็หนึบอยู่ใช่ไหม มันก็หนึบ
อร่อย
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็ติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน วันนี้ก็บ๊ายบาย